อ่ะ สวัสดีครับ วันนี้หวังว่าทุกๆคนคงได้ดูตัว First Look Trailer ของ Spider-Man Across the Universe Part วันไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้
อืม
คือมีสองอย่างที่เซอร์ไพรส์เรา ไอ้ที่จะปล่อยตัวอย่างเนี่ย เรากะอยู่แล้วว่ามันจะมาช่วง No Way Home นี่แหละ แล้วก็คือเราเห็นพวกโปรดิวเซอร์พวกผู้กำกับเขาเริ่มปั่นกัน
อืม
ก็ไม่แปลกใจที่มันจะมาตอนเช้านี้แหละ เพียงแต่ว่าที่ประหลาดใจคือเราไม่คิดว่ามันจะมาเป็น part วัน part ทู ไง
ใช่ นี่ก็ตกใจเหมือนกันตอนที่ดูแล้วเห็นมันขึ้นว่า Part one นี่แบบ หือ
คือจริงๆดีใจด้วยแหละ เพราะว่าถ้ามันเป็น part วัน part ทู เนี่ย แสดงว่าเขาสร้าง back to back เราก็จะได้ดู
อืม
part วันปีนี้ เสร็จแล้วก็ได้ดู part ทู ปีหน้า
อืม อาจจะไม่ต้อง ไม่ต้องรอ สอง สอง ปี สาม ปี
ใช่
เหมือน เหมือนจากภาคแรก
ภาคแรกนี่ สองพันสิบแปด ใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นก็คือ
ใช่ไหม?
สี่ ปีเลยนะ
อืม
แต่มันด้วยโควิดด้วยแหละ มันก็เลยเลื่อนมานิดๆหน่อยๆแหละ
อืม
อืม แต่ดีคือจริงๆ อย่าง Into the Spider-Verse เนี่ยรอได้ คือนานเท่าไหร่ก็รอได้ ถ้ามันออกมาได้ระดับ quality ดีเท่าเดิม
ใช่
มา เพราะงั้นเรามาดูตัว Trailer กันสักรอบหนึ่งก่อนดีกว่า โอเค play จริงๆ ไอ้ที่ดู Trailer เนี่ย มันก็จะกระตุกแหละ ให้จริงๆ อยากให้ไปดูกันเองมากกว่า เพราะว่า <laughs> เรา
<laughs>
เราไม่ได้อยากเล่น Trailer ทั้งหมด
อืม
แค่อยากจะให้ดูจุดแค่นั้นเอง คือจริงๆ ไอ้ฉากเนี่ย มันเหมือนจะมันจะต่อจากตัวหนังภาคแรก แต่ character design ต่างกันนะ คือดูเหมือนโตขึ้น
ใช่ ดู เอ่อ เขาเรียกอะไร ดูตัว ตัวใหญ่ขึ้นเหมือนแบบอาจจะ สอง ปี
อืม
ปี สอง ปีหลังจากเหตุการณ์ เอ่อ ภาคแรก เพราะว่าแม้กระทั่งตัว Miles ตัว ทั้งตัว Miles ทั้งตัว Gwen เองอะ
อืม
ทั้งคู่แบบดูโตขึ้น
เราเห็นเวลาผ่านไปแหละ เพราะอย่างเกวนเนี่ย ผมก็ยาวขึ้น แล้วนี่มีเปลี่ยนดีไซน์มาให้ดายสีชมพูนิดๆตรงปลายด้วยนะ
อืม อืม
แหมจริงๆอยากบอกมาลส์บอกว่าไม่ต้องอายห้องมีของเล่นมีหนังสือการ์ตูนการ์ตูนเรื่องปกติ นี่เพิ่งวัยรุ่นวัยรุ่น <laughs> ไม่ได้หรอก
อืม
แต่เกวนเกวนก็เปลี่ยนชุด
ใช่ นิดหนึ่ง นิดหน่อย
ไมล์สก็เปลี่ยนชุดนะ เดี๋ยวไปดูท่อนหลังก็จะเห็นอยู่
ใช่
อืม แต่จริงๆเขาคิดว่าเขาตั้งใจให้มันเป็นวัยรุ่นแหละ คือมันเหมือนกับว่าในตัวภาคแรกเนี่ย มันเหมือนกับไอ้ฉากนี้มันต่อจากหนัง ไอ้นี่อาจจะผ่านไปสักปีสองปี
ใช่ เหมือนในภาคแรกอยู่ ม.ต้น ใช่ไหม?
อืม
เอ๊ย เป็น Freshman เอ่อ Freshman
Freshman ของมอ
ของ ไฮสกูล
ใช่
ก็คือประมาณ สิบสี่สิบห้า
อืม
อันนี้ก็น่าจะแบบ สิบเจ็ดสิบแปด
อืม โอเค Trailer หมดแล้ว
อืม
ปึ๊บ
ซึ่ง เราก็ได้เห็น Variant ของ Spider-man เพิ่มอีก หนึ่ง ตัว <chuckles>
อืม ไอตัวเนี้ยจริงๆมันโผล่มาในเครดิตของภาคแรกไงโผล่มา Spider-man สองพันเก้าสิบเก้า
อืมใช่
แล้วก็ให้เสียงโดยออสการ์ไอแซค นี่คือทำให้เรารู้ว่าเควินไฟกี้คงชอบ
ใช่
Into the Spider-Verse มาก เพราะว่าดึง cast มาหมดเลย
<chuckles>
คือออสการ์ไอแซคก็มาเป็น Moon Knight และตัว
อืม
ด็อกออกใน Spider-Verse ก็มาเป็นอากาตาไอ
อืม
อ่า
เอ่อ พ่อ Miles
พ่อมาก็มาเป็น
เอ่อ Phastos
ฟาโตสใน Eternals เฮลี่มาเป็นฮอคอาย
อืม
เหลือไมล์สนี่แหละ ยังไม่ได้นั่น
Prowler
Prowler ก็คือ Blade โอเค ก็เอารูปมาเทียบกันให้ชัดๆ ระหว่างฉากสุดท้ายที่เราเห็นพวกเขาใน Into the Spider-Verse มาเทียบกับฉากที่เราเห็นพวกเขาใน Across the Universe ก็คือเอ้ย Across the Spider-Verse เราก็จะเห็นชัดเจนว่าตัวละครดีไซน์เนี่ย
โตขึ้น
โตขึ้น
อืม
เกวนก็ชุดเปลี่ยนไปหน่อยหนึ่ง เราเห็นตรงมือมีลายตัวใยแมงมุมแล้ว
ใช่
แล้วก็รองเท้าเปลี่ยนจากรองเท้าบัลเล่ไปเป็นคล้ายๆ Converse
อืม
ส่วน
ซึ่งจริง ๆก็
อืม
มัน มัน เบเนฟิต หลายฝ่ายเหมือนกันนะ ทั้งการ marketing ใช่ไหม แล้วก็ฝ่าย คอสเพลย์ เขาก็ทำง่ายขึ้น นู่นนี่เดินง่ายขึ้น แล้วก็จริง ๆ ถ้าเขาจะขายรองเท้า เขายังขายได้เลยอะ <chuckles>
เลยทำ Limited Edition Gwen Stacy Converse
เออ ใช่ เพราะฉะนั้นมันก็ ก็ดี
เพราะว่าภาคเนี้ย
คือส่วนตัวเออ
เรา เราไม่เห็นว่าไมล์จะใส่จอแดนในชุดฮีโร่
อืม
แต่เราเห็นจอแดนแวบๆในฉาก
ใช่
แล้วไมล์ส์ก็ดูโตขึ้นชัดเจนอะรูปร่างกล้ามใหญ่ขึ้นหน้ายาวขึ้นนั่นขึ้น
อืม
คือ
อืม
เราค่อนข้างมั่นใจว่ามันเป็นเวลาที่ผ่านไปเนอะไม่ใช่แค่เปลี่ยนดีไซน์อย่างเดียว
ไม่ได้ ใช่ ไม่ได้ดู เพราะว่าถ้า ถ้าเทียบกันแบบเห็นเลย เห็น เห็นเลย ก็คือตัว Miles ในภาคแรกแบบดูเป็นเด็ก เด็ก ม.ต้น อะ
อืม
เด็กมัธยมต้น เอ่อ ส่วน Miles ตอนนี้ดูแบบเหมือนขึ้น ม.ปลายแล้ว
อืม ก็อาจจะผ่านมาสองปีสามปีแหละ
อืม อืม
แต่
แต่ Gwen Gwen เองก็ ผมยาวขึ้น
อืม
ดูสูงขึ้นด้วยนะ ดูสูงขึ้น
ใช่
แล้วก็ จริง ๆ ชอบที่ผมยังสไตล์เดิมอยู่
อืม แล้วก็นี่แสดงว่าไมล์ส์นี่แอบเขาเรียกว่าอะไร hold the torch ให้เกวนมาระยะเวลานาน
<chuckles>
ไอฉากนั้นน่ารักมาก
อืม
ไอฉากที่คือพอเกวนมาเปิดสมุดดูแล้วเจอรูปตัวเองในนั้นเนี่ย
อืม วาดเสมือนเลย
อืม แล้วนี่ก็คือ
เจอยีราฟอีกแล้ว <laughs>
<laughs> คืออย่างน้อยมันไม่ใช่ตัวเดียวกันยังโอเค
เออ
แต่ว่าแบบ
แต่แบบ <chuckles>
หลังจากที่เราเห็นไปคนหนึ่งหลังจากนั้นแล้วก็เลิกเห็นยีราฟไม่ได้ไปตลอด <laughs> ไม่ได้อะไรวะ
<chuckles> Dane Whitman
อืม
อืม
แล้วไอ้เหรียญกับธงเนี่ยตรงเนี้ย คิดว่าเขาตั้งใจให้มันเป็น Easter egg เล็กๆ ให้ดูเหมือนเดดพูลแหละ แต่คือจริงๆมันก็คือธงโรงเรียน
อืม
แล้วก็มีเหรียญทองแขวนไว้อย่างนั้น ซึ่งจริงๆมันไม่มีใครแขวนไว้อย่างนั้นหรอก
อืม
มันแขวนตลก
<laughs>
ก็คือตั้งใจแหละ
เออ
แต่อันเนี้ยก็คือเกวนถามว่านี่เป็นห้องที่เธออยู่สมัยเด็กๆเหรอ คือคงนึกว่าพ่อแม่เก็บไว้เหมือนเดิมก่อนที่จะไปเรียนมหาลัยเปล่า นี่คือห้องปกติของมาเสียแล้ว
<chuckles> อืม
อืม แล้วก็หลังจากฉากเนี้ยก็คือเกวนชวนออกไปผจญภัยอีกทีนึง แล้วเราก็ตัดไปที่ฉากที่เห็นไมล์เดินทางข้ามจักรวาลอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ชุดใหม่ด้วย
แต่เหมือน เออ แต่เหมือนไอ้ตัว ไอ้ตัว system สำหรับการข้ามจักรวาลเหมือนถูกสร้างมาเพื่องานนั้น การนั้นโดยเฉพาะ ไม่ ดูไม่ใช่ อ่า เหมือน ดูไม่ใช่เป็นอุบัติเหตุเหมือนคราวที่แล้วอะ
อืม
เหมือนคราวนี้แบบมีคนสร้างไอ้เครื่องนี้เพื่อที่จะเดินทางไปมา
เนี่ยถ้าดูรูปเนี้ยเราจะเห็นว่าเกวนมีที่ใส่ที่ข้อมือ
กำไล
ใช่
อืม
แต่จริงๆการเรียงลำดับเรื่องอาจจะหลอกเรา ไอ้ฉากที่เห็น Spider-man สองศูนย์เก้าเก้า เนี่ยอาจจะมาก่อนฉากที่เกวนมาก็ได้ เรายังไม่รู้หรอก
อืม
แล้วก็ในฉากเบื้องหลังเนี่ย มันเป็นสถานที่ที่มีภาษาฮินดี คือเป็นตัวหนังสือของอินเดีย
อืม
แต่ว่าเนี่ยมันยังคงเป็น โลกผสมอยู่ เพราะว่าเราเห็นที่ป้ายเนี่ย
ใช่
เขียนว่าเป็นมุมบัตตัน คือเป็นเมืองมุมไบผสมกับแมนฮัตตัน แสดงว่าเราอาจจะมีสิทธิ์ได้เห็นประวิตรที่เป็น Spider-man อินเดีย
อาจจะเป็นไปได้
แต่ว่าฉากนี้มันดูเหมือนกับมันน่าจะมีแค่ที่เราเห็นใน trailer นี่แหละ อาจจะไม่ได้เห็นนั่นมาก
<chuckles> แต่ไอ้นี่ อ่า สิ่งหนึ่งที่ชอบที่สังเกตได้จากตัว อ่า ตัวอย่างนี้ก็คือ Detail ที่เขาใส่มาค่อนข้าง ค่อนข้างละเอียด
อืม
แม้กระทั่งแบบไอ้ตัวเสียงเอฟเฟกต์
เนี่ย
Sound effect ใช่ Sound effect ที่เวลาโดนนู่นนี่ อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นภาษาฮินดี
แล้วเอกลักษณ์ที่เขาทิ้งไว้ทั้งหมดก็คือการที่ art style ของแต่ละโลกมันไม่เหมือนกัน
ใช่
ไอเนี่ยคือจุดที่ชอบมากๆของภาคแรก แล้วก็รู้สึกดีใจที่ภาคนี้มันยังคงไว้
อืม จริง
นี่นี่ อันนี้คือเครื่องคุมของเครื่องคุมการข้ามมิติของ สองศูนย์เก้าเก้า
อืม
แล้วโลกของเขาคือ เก้าสองแปด ซึ่งนั่นก็คือปีที่หนังสือ comic Spider-man สองศูนย์เก้าเก้า ออกมาหนแรก
อืม
แต่คืออันเนี้ยจริงๆมันดูเหมือนมาสู้กันใช่ไหม จริงๆอาจจะไม่ได้มาสู้
อืม
ไมล์ส์อาจจะหลุดเข้ามาแล้วก็นี่พยายามช่วยแต่ว่าไมล์ส์ไม่รู้ว่าเป็นใครก็เลยหลบหนี เพราะว่า
อืม
พูดจริงๆ สองศูนย์เก้าเก้า นี่ดูน่ากลัวพอสมควร โดยเฉพาะอย่างนี้มันค่อนข้างออกไปทางแนวเวนอมเลยอะ
ใช
สัญ่ลักษณ์กะโหลกแล้วก็ตัวใหญ่ ถ้าเทียบกับของภาคที่แล้วตอนที่ออกมาตรงท้ายเรื่องนะ
อืม
ไอ้นั่นยังตัวพอๆสไปเดอร์แมนธรรมดาอยู่
อืม แล้วจริง ๆ ใน อย่างใน comic เอง ตัว เอ่อ สองศูนย์เก้าเก้า ก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ buff ขนาดนี้
อืม ก็คือหุ่นสไปเดอร์แมนธรรมดานี่แหละ
อืม
เนี่ย แล้วนี่ก็คือเราก็ทะลุเข้ามาในโลกของ สองศูนย์เก้าเก้า แล้ว โดยที่มันมีโฆษณา Rapture Rapture นี่เป็นเหมือนกับยา เป็นยาเสพติดเพื่อความบันเทิง แต่ว่ากินแล้วมันเปลี่ยน ดี เอ็น เอ ทำให้ติดตลอด ที่บริษัท Alchemax ที่แบบว่าเป็นบริษัทใหญ่ที่ครองทุกอย่างในโลกนั้นน่ะ เป็นคนสร้างมา ส่วน มิเกล โอฮาร่า ที่เป็น Spider-man สองศูนย์เก้าเก้า ก็คือเคยทำงานให้บริษัทนี้
อืม
แต่ได้พลังแมงมุมมาจากการทดลองเพื่อที่จะล้างไอ้การที่ติดสารเสพติดเนี่ยออกไปจากร่างกาย
อืม
แต่โลกนี้ก็ดูสวยแล้วก็ชุด detail ชุดของ สองศูนย์เก้าเก้า เนี่ย ไอ้ตรงลายเสื้อมันเป็น circuit ให้นึกถึงไอ้ชุด
ใช่
Spider-Man ดำทองอะ เป็นนั่น
อา
แล้วก็ดีไซน์ของตัวลายเสื้อก็ถูกเปลี่ยนจากภาคแรกที่ดูคล้าย comic มาก อันนี้เปลี่ยนไปเป็น original มากขึ้น
อืม
และนี่ใหญ่ก็ดูเหมือนไม่ใช่ใหญ่ แต่ว่าเป็น แสงเป็นโฮโลแกรมอะไรยิงออกไปเนอะ
อืม ใช่ แต่ว่าก็ interact กับ กับ เอ่อ คนอื่น กับสิ่งรอบข้างได้
อืม เนี่ย
จริง ๆ สองศูนย์เก้าเก้า นี่เป็นดิไซน์ที่แบบตั้งแต่เห็นครั้งแรกใน comic ก็แบบ <gasps> น่ากลัว
อืม
มันดู คือ จริง ๆ ตัว ตัว สองศูนย์เก้าเก้า เองก็มี ก็เป็น เป็นกลาง ๆ ใช่ไหม ไม่ได้แบบ ไม่ได้ซูเปอร์ฮีโรจ๋า
คือค่อนข้างเป็นคนที่มี เป็น worldview ที่ค่อนข้าง jaded อ่ะคือแบบว่าค่อนข้างเซ็งกับโลกคือผ่านอะไรมาเยอะนั่นแล้วก็ไม่ได้เป็นฮีโร่เพราะว่า
เออมี moral อืม
มีความเชื่อในความที่ต้องรักษาความยุติธรรมอะไรมากเท่าไหร่ในตอนแรก
อืม อืม
อืมไอชุดของเขาที่ดูน่ากลัวเนี่ยมันมาจาก เพราะว่าตัวมิเกลเนี่ย มีเชื้อสายไอริชกับเม็กซิกัน
อืม
ชุดนี่คือชุด Day of the Dead คือถ้าใครดูโคโค่ก็จะนึกออกนึกออกมาไอ้
อา อ๋อ
Day of the Dead ของเม็กซิกันที่เป็นวันคล้ายๆวันเชงเม้งเม็กซิกันเงี้ย
อื อๆ
ก็คือจะเป็นลายรูปกะโหลกลายอะไรเงี้ยนี่คือเหตุผลที่ชุดของเขาเป็นอย่างนั้น
อืม อืม อ๋อ อ๋อ เพราะ เพราะชุดเป็น ชุดเป็น Day of the Dead ที่ไอ้นี่ใช่ไหม ที่แบบรวมกับ Mexican Wrestling
อืม
ที่ค่อนข้างแบบ คือน่ากลัวแต่ก็ over the top
ใช่
มีอะไรเว่อร์วัง แต่ตัว เออ
ชุดมาว
มีอ่า
ชุดมาวนี่ดู
ชุด
sporty กว่าเดิมแต่ว่า
อืม
จริงๆดูรายละเอียดน้อยไป
อาจจะยังไม่เสร็จก็ได้
เป็นไปได้เพราะว่ากว่าจะฉาย ก็สิบเอ็ดเดือนน่ะ
อืม แต่ชุด ชุดเหมือนไอ้นี่เลยอะ ชุดเหมือน Shang-Chi ในคอมิก <chuckles>
เออเป็นชุดวอร์มใช่ไหม
เออ เป็นชุดวอร์ม แล้วก็เป็นสีแดงแบบใต้ ไอ้ จากเอวขึ้นไปใต้แขน
ไอ้อันเนี้ยเหมือนที่เราเคยคุยกันเกี่ยวกับชุดฮีโร่ใน เอ็ม ซี ยู ว่า ทั้ง เอ็ม ซี ยู ทั้ง comic ว่าสมัยเนี้ยเขาเริ่มดีไซน์มาให้คนคอสเพลย์ง่าย
อืม แล้วก็ เอ่อ มี ออกแบบโดย เบส เป็น utility ดูใช้งานได้จริงมากกว่าสวยงามเฉย ๆ
อืมเพราะว่าสมัยก่อนมีอะไรมีอะไรก็จะเป็นชุดรัดรูปแล้วก็แบบเยอะๆๆๆไอ้นี่คือแบบว่าจะพยายาม
อืม
streamline ขึ้นพยายามจะแบบ ดูให้กึ่งกึ่งสมจริงทุกอย่างมีฟังก์ชัน
อืม อืม เหมือน อ่า เข็มขัดของ Cyclops
อืม
ที่มีกระเป๋าเยอะ ๆ แล้วแบบ <chuckles> คนเขาก็สงสัยว่าใส่อะไรไว้บ้าง
ข้างในมีแว่นตาแดงคอนแทคเลนส์สีแดงแว่นสำรองอีกหนึ่งอัน กันหลุด
<chuckles> อือฮึ
เนี่ยแล้วนี่ก็คือเป็น part one
อืม
ตอนแรกตอนแรกเห็นโลโก้แรกอะไรวะพาโทน อะไรคือพาโทน
<laughs> <laughs>
ก็เราสงสัยคือแบบไปเห็นก็แบบเอ้ยนี่กูอยู่เว็บลาตินหรือเปล่าทำไมถึงภาษาอะไรไม่ไม่เข้าใจปรากฏอ๋อ
อืม
มันคือ part one ก็ part one มาตุลาปีหน้าเสร็จแล้ว part two ก็จะมาปีสองพันยี่สิบสองเอ้ยสองพันยี่สิบสามเราก็คิดว่าเออทำไมตัวเลขเขียนสองพันยี่สิบเอ็ดวะมันต้องเป็นสองพันยี่สิบสอง
<laughs>
แต่ภาคสองก็จะมาสองพันยี่สิบสาม
อืม
คิดว่าก็น่าจะมาช่วงเดียวกันแหละเป็นช่วงตุลาแสดงว่าในช่วงสองปีต่อไปเนี่ยเราจะมีคอนเทนต์
อืม
Spider-Man เยอะมาก
ใช่
ๆมี No Way Home เสร็จแล้วก็จะมีเกม พี เอส ห้า
อืม
Spider-Man Freshman Year ก็อาจจะมาปีหน้าเหมือนกัน เสร็จแล้วก็ไปต่อด้วยไอ้นี่อีก
อืม
อืม หนักหนัก
แล้ว เออ มีหลายอย่าง
ก็
จริง ๆ ก็ เอ่อ จะเรียกว่าตอนนี้เป็น แทบจะเป็น Golden Age ของ Spider-man เลย
ใช่
เพราะว่าใน ในทุก ๆ Media ทั้งหนัง ทั้งแอนิเมชัน ทั้งคอมิก ตัว ส Spider-man ได้รับความสนใจค่อนข้างสูงมาก ๆ
ใช่แล้วก็คือเราคิดว่ามันไม่ใช่การบังเอิญที่เขาตั้งใจจะปล่อย trailer มาตอนนี้ เพราะเขารู้ว่ากระแส hype ของ Spider-Man เนี่ยกำลังสูงสุดอยู่
อืม
พร้อมๆกับ No Way Home ก็เลยตัดสินใจปล่อยมาตอนนี้หมดแหละ แล้วก็เราก็จะไม่แปลกใจถ้าสมมุติตัวอย่างหรือ teaser แรกของอ่า Strange in the Multiverse of Madness เนี่ย ก็น่าจะมาช่วงช่วงหนังนี่แหละ เพราะว่ามันน่าจะเชื่อมกัน
อืม ก็เป็นไปได้
เอ๊ะ
หือ
ถุงไอ้นวม ดูรูปนี้นวมมันเป็นสีม่วงแล้วมีกำปั้นสีเขียว
<chuckles> ก็คง ใน ในจักรวาล Marvel ก็คงนั่นแหละ
มันอาจจะ ref ได้โดยที่ไม่พูดตรงๆ
มี เออ
เพราะว่าจริงๆ ไอ้นี่มันก็เป็น
ใช่
Sony Production อยู่ มันไม่ควรจะใช้ตัวละคร
ใช่
Marvel นั่นได้
อืม มันคือ เอ่อ เขาเรียกอะไร มันเหมือนถ้าเกิดว่าในกรณีที่เขาอยากเอาตัวละครของ Netflix มาใช้ใน เอ็ม ซี ยู อะไรอย่างเงี้ย คือประเด็นมันไม่ใช่ว่าเอามาใช้ไม่ได้ แต่คือเอามาใช้ได้แค่ จะเอ่ยถึงเหตุการณ์อะไรในจักรวาล Netflix ไม่ได้แค่นั้นแหละ
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ว่าไอ้ข่าวลือต่าง ๆ ทั้ง Matt ทั้ง Wilson Fisk ทั้งอะไร คือตัวละครน่ะสามารถอยู่ใน เอ็ม ซี ยู ได้อยู่แล้ว
ใช่ เพียงแต่ว่าจะเอาเรื่องราวเก่ามาไม่ได้แค่นั้นเอง
แต่ เออ อืม
คือคืออาจจะพูดคร่าวๆได้อะแต่ว่า
อืม
คือห้ามใช้ footage เก่า อันนั้นคือห้ามแน่
ใช่ อืม เพราะฉะนั้น เอ่อ มัน มันไม่ มันไม่ใช่ปัญหาตรงที่ว่าสามารถแบบ
ๆอืม
ใช้หรือ reference อะไรได้ไหม
ใช่แล้วก็คือไอ้อย่างเงี้ย สมมุติถ้าพูดจริงๆว่าถ้าสมมติ Into the Spider-Verse เนี่ย อยากใช้ตัวละครแบบกัปตันอเมริกาหรืออะไรเงี้ย ก็คือก็แค่ต้องขอ Marvel ไปถ้า Marvel อนุญาตก็ใช้ได้
อืม
แต่เนี่ยทำให้น่าสนใจมาก เพราะว่าในตัวเรื่องย่ออย่างเป็นทางการเนี่ย เขาบอกว่าตัว Miles จะได้เจอ a few old friends ซึ่งเป็นเพื่อนเก่า สองสาม คนก็เราก็คิดว่า อ่ะ เกวนเจอแน่
อืม
คิดว่าจะได้เจอปีเตอร์บีไหม
เอ่อ
แต่ปีเตอร์บีจบแบบ
ถ้าถ้าถ้าแบบเออ
happy ไปแล้ว
อืม ก็จริง แต่ถ้าเกิดแบบเอาคะแนน Popular ก็คงได้เจอแหละ คงได้เจอ
อืม
Peter B ด้วย
แต่ส่วนตัวคิดว่าตัวเพนนี่จบไปละ
อืม
อาจจะได้เห็น แต่คือไม่ได้มานั่น ไอ้ตัวเก่าๆเนี่ย คิดว่าเราคงจะได้เห็นหมด แต่ไม่ได้มาผจญภัยด้วยกัน
อืม
แล้วก็จะได้เจอเพื่อนใหม่ อีกเยอะ
ซึ่ง เอาจริง ๆ เรา จะพูดว่า Variant ก็ไม่ได้ เพราะหลายคนก็ไม่ใช่ตัว
เออ
<chuckles> ไม่
ไม่ใช่ตัวเดียวกัน
ไม่ เออ
คือ คือเอา
เอ่อเรา
เอาง่ายๆเนี่ย ในภาคแรกเนี่ย มีนัวตัวเดียวที่เป็น variant
อืม
เพราะว่าไอ้ปีเตอร์พอร์เกอร์ก็ไม่ใช่ เกวนก็ไม่ใช่
อืม
ปีเตอร์บี
เป็น Noir กับ
ไมล์ไม่ใช่
บี
อืม
ใช่ไหม Noir กับ บี แล้วก็ปีเตอร์ในจักรวาล Miles
อืม
ที่เป็น Variant
คือเพนนี เพนนีนี่ไปโซนแบบเป็นเหมือนซิลวี่มากกว่า
อืม อืม
จริงๆก็เป็น variant แหละ
อืม
เพราะเพนนี่ก็
อืม
นั่น
คือ อ่า ใช้คำว่า adapt ชื่อดีกว่า
อืม
adapt ชื่อ Spider-man มาใช้ในจักรวาลของตัวเอง ซึ่งจริง ๆ ถ้าเป็นแฟนคอมิกก็จะรู้ว่า คนที่ใช้ชื่อ Spider-man เนี่ย <chuckles>
มีเป็นหมื่น
มี เออ มีเป็นล้าน
ก็คนอันที่ทุกๆคนคิดว่าหลายๆคนอยากจะเห็นคือ Spider-Man ของโตเอะ ซึ่งไอเนี่ยปัญหาคือมันต้องไปขอสิทธิ์ของโตเอะมาด้วย
อืม ก็จริง
แต่ตัวอื่นอย่าง Spider-Man Animation อันนั้นอะได้สบายสบาย Spider-man Tobey Spider-man Andrew อันนี้ก็ได้
อืม
Spider-man ที วี ก็ได้ เหลือแต่ไอ้โตเอะนี่แหละที่จะต้องไปขอโตเอะมา
มัน แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับว่าตัว ตัวละครเหล่านี้มันจะ พ ที่โผล่มามันจะ make sense กับ Story แค่ไหน
ใช่ คือจริงๆทำให้คล้ายๆก็ได้นะ ไม่ต้องเป็นตัวเดียวกัน
อืม
ให้มีหุ่นยนต์ใหญ่
อืม
<laughs>
อืม หรือแบบอาจจะมีตัวละครที่แบบอาจจะไม่ อาจจะอยู่ใน Spider-Verse ที่ ที่ไม่ใช่ Spider-Man หรือ Spider-Woman หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ อย่าง Madame Web ถูกไหมที่ก่อนหน้านี้ก็มีข่าว
อืม ใช่
ลือ ๆ ว่าอาจจะโผล่มาที่ไหน
เจสสิก้าดรู
เออ อาจจะมาโผล่ที่ไหนสักที่หนึ่ง
หรือจะไป tie-in กับไอ้นั่น Spider-Woman ของ Olivia Wilde ที่จะเป็นหนัง Live Action
อืม ก็เป็นได้ อาจจะเอ่อ
คือคือถ้าโซนี่ฉลาดก็จะใช้ไอ้พวกเนี้ย
อาจ
tie-in กับไอ้พวกซีรีส์ Spider People ที่เขากำลังจะทำให้หมดอะซิลบ้าบอคอแตกอะไรเงี้ยแนะนำตัวละครมาในเนี้ย
อืม ใช่
อืม
อืม แล้วลองคิดดูถ้าเกิดว่าแบบ หนึ่ง ในตัวละครที่โผล่มาใน Across เอ่อ Spider-Verse พาร์ต หนึ่ง หรือ พาร์ต สอง ก็ตาม เป็นแบบ Live Action อะ
อืม
ให้แบบ ให้นึกถึง Mary Poppins อะไรพวกนั้นน่ะ ที่แบบ <chuckles> เป็นตัว Live Action ตัวหนึ่ง แล้วก็ที่เหลือเป็นแอนิเมชันหมดเลย
แล้วคนอื่นก็มาขยับขยับขยับ แบบ
เออ
Who Framed Roger Rabbit ก็ไม่เลวนะ
<chuckles>
ก็โอเคอยู่
อืม
คือจริงๆอ่ะ ถ้าทำอย่างนั้นมันทำได้ แต่ว่าควรจะทำเป็นฉากสั้นๆ
ใช่
คือแบบว่า ไอ้นี่หลุดเข้ามาในโลกของ No Way Home เงี้ยก็แบบ
อืม
แล้วก็ต้องคอยคอยหลบ อาจจะเห็นแบบยืนนิ่งๆ
อืม
ชิดกำแพงคนก็แบบ เอ๊ะกราฟฟิตี้ Spider-Man ตัวนี้สวยจัง เพราะมันเป็น ทู ดี
อืม
ไม่ใช่ ทรีดี
ใช่ <laughs> เออ
อะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีอะไรที่เป็น meta meta ให้ดู
อืม มันจะสนุกนะ
ก็ ก็น่าตื่นเต้นมาก แล้วก็โซนี่ไม่น่าปล่อยโปสเตอร์ใหม่ของ Morbius กับคลิป Morbius ออกมาวันนี้เลย <laughs> สงสารมาก
<laughs> อันนี้ เออ สำหรับ สำหรับ Morbius ก็แบบไม่รู้ว่าทาง Disney เขา เขาตัดสินใจยังไง
ไม่แต่คือจริงๆ ดูดีกว่าที่คิด ต้องบอกว่า Morbius เนี่ยดูดีกว่าที่คิดมาก
อืม
แต่มันก็ยังไม่ตื่นเต้น
แล้วก็ เอ่อ แล้วก็จริงหลังจาก หลังจากเห็น เอ่อ ตัวเครดิตของ Venom เอ่อ ตัว ว่าใน ฟ ใน No Way Home จะดีลกับเรื่อง Multiverse
อืม
แล้วก็มี Multiverse of Madness อะไรอย่างเงี้ย ทำให้ไอ้ตัว ตัวอิเวนต์ใน
ความ ความสับสนของจักรวาลโมเบียสมันน่าสนใจขึ้น
เออ ใช่ตัวอี ตัวอิเวนต์ใน Morbius ดู ดูน่าสนใจ ดูมีอะไรมากขึ้น ซึ่งก็มันช่วย บูสต์ เรื่องแบบความอยากดูขึ้นได้
อืมเพราะ
แต่ก็
เพราะ
ประเด็นคือ <laughs> ไม่รู้เขาตัดสินใจยังไงที่จะปล่อย เขาชอบ เขาชอบปล่อยของ Morbius ออกมาอย่างเงี้ย แบบหลังจากอะไรที่แบบมีกระแสนิด ๆ
อืม ก็ตอนนี้มีข่าวว่าไมเคิลคีตันกำลังถ่ายเป็น reshoot ให้โมเบียสอยู่
อืม
ก็ต้องรอดูกันว่าจะทำไง งั้นวันนี้เราก็จบเทปตัวคุยเรื่อง Spider-Man Across the Spider-Verse ไปแค่นี้ก่อน เอาไว้มาคุยกันใหม่นะครับ
อืม
แล้วก็คืนนี้ก็ไลฟ์กันเองนะ
<laughs> โอเค
โอเค บายจ้า
บาย